ก็มีการ rotation ผู้เล่นพอสมควรเหมือนกันนะครับ ทั้งในเกมลีกรวมไปถึงในฟุตบอลถ้วยเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ด้วยครับ แต่ไม่ชนะในสี่เกมในสี่เกมหลังนี้ชนะนัดเดียวนะครับ
มีซ้ายของเกียรติศักดิ์นะครับแล้วก็ขวาของจักรพันธ์นะครับเป็นเกียรติศักดิ์เล่นนะครับเปิดบอลโค้งมาเลยมาเสาไกล ว่ายังได้เป็นเตะมุมอยู่ครับของราชบุรีครับของธนากะเล่นกับเจสซี่ ธนวัฒน์ เจอแซะจากทั้งหลังโดยเนเกบานะครับเป็นฟรีคิกของราชบุรีครับ
เข้าไป เตะจากด้านหลังนะครับในเกบา
ฟาวครับฟาบินโย
ลูกนี้ไปเข้าหนักใส่ธนวัฒน์ครับ หันไปปะทะคารมกันนิดหน่อยนะครับ ธนวัฒน์ก็มองว่าไม่จำเป็นต้องเล่นขนาดนั้นนะครับ เข้าไปอัดใส่ เนี่ย ไม่พอใจครับสำหรับเจ้ากัน
ถึงธนากะครับมาเหลือฝั่งซ้ายธนากะโยกมากระชากมาสุดเส้นแล้วเปิดยัดมาครับ บอลจะเข้าประตูเอานะครับโอ้จังหวะเปิดของธนากะแต่ว่ากรพัฒน์ทุบทิ้งมาได้
จากทางซ้ายที่ธนากะได้ลากจี้เข้ามาแล้วเปิดมาตรงนี้เนี่ยครับ คือก็ไม่กล้าปล่อยนะครับ เพราะข้างในนี่ก็มีเอ็นจีว่ายืนรออยู่ก็ปัดบอลออกหลังไปได้ครับ
ทศพรเปิดโค้งมาได้โคกดลงพื้นเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนิ่งมาครับตะวัน ว่าหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาตีลังกามาโคซิโก้เลยตอนโคสุโพหนึ่งศูนย์ลำพูนวอริเออร์นำครับ
โอ้โหเนี่ยขึ้นมาได้โอกาสจากฟรีคิกแล้วก็ลงโทษราชบุรีได้เลยครับโอ้จากที่เจ้าถิ่นเนี่ยได้โอกาสบุกอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ โอ้กลายว่าเป็นผู้มาเยือนที่ได้ประตูออกนำไปก่อนแล้วครับ โอ้นี่ก็เป็นลูกแรกของตะวันโคสุโพใน ไทยลีกฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ เนี่ยจากบอลที่ทศพรเปิดมาแล้วโหวิ่งสอดมาจากทางด้านหลังของเอ็นจิว่านะครับเนี่ยถึงบอลก่อนแล้วโขกเสียบเสาเลยครับโอ้โหน้ำหนักทิศทางต้องบอกว่า เป๊ะเลยครับจังหวะขึ้นของตะวัน ไม่เสียทีที่ได้ไปฝึกฝีเท้าอยู่ที่เซเลโซครับโอ้โหเนี่ยเทคมาเต็มๆเลยครับลูกนี้ชุติเดชนี่ก็ไม่ทันแหละครับ โอ้นี่ถือว่าเป็น ลูกแรกที่เขายิงได้ในไทยลีกหนึ่งด้วยนะครับก่อนหน้านี้นี่ สมัยเล่นให้เชียงใหม่เนี่ยยิงได้แต่ไทยลีกสองครับ
จากอดีต อะคาเดมี่ของ บี จี นะครับ
ครับ
ทางขวาของราชบุรีครับโอ้ในกรอบมากันสามคนสี่คนเปิดติดไม่ได้อีกทีหนึ่งกฤษณนนท์แต่งเข้าขวา ดูขวาได้ซัดบอลโด่งครับจังหวะได้ใส่ด้วยขวาของธนาครับ
จะพลิกทำเร็วแต่ก็ไม่แม่นนะครับจาน่า จากทางขวาที่ได้เตยขึ้นมาเจสซี่แล้วกฤษณนนท์นะครับดึงจังหวะแล้วไหลต่อมาให้ครับแต่งสองจังหวะยิงตรงนี้แต่ก็หลุดกรอบไปครับ ตาหน้าฤดูกาลนี้ได้ยิงไปแล้วสามประตูนะครับแล้วก็ทำไปอีกสี่แอสซิสต์ ยังตีเสมอไม่ได้นะครับสำหรับราชบุรี
จักรพันธ์หนีไปอยู่ด้านไกลเปิดโค้งมามีทัศยะนะครับเอาบอลลงทัศยะ เปิดยัดใส่ทีหนึ่ง เร่งเครื่องต่อเนื่องเลยครับราชบุรีธนวัฒน์ให้มาแล้วปั่นซ้ายลูกนี้ครับขวาของจักรพันธ์นะครับบอลเข้าซองกรพัฒน์นารีจันทร์
เข้าเหลี่ยมซ้ายต้องปั่นลูกนี้แต่ก็ไม่ได้หนีตัวเท่าไหร่นะครับ
อืม
อืม
ออกขวายังไม่ได้ครับ ทัศยะธนากะ ทัศยะโยกเข้าในครับมองใน ให้มาธนวัฒน์เติมขึ้นมาครับขวาธนวัฒน์ลองซัดไกลจะใส่เสาแรกครับ กรพัฒน์เนี่ยปัดทิ้งออกไปได้นะครับ
วิถีก็ถือว่าได้ลุ้นเลยนะเอ้าแต่ว่าจังหวะเซฟเจ็บเลยครับกรพัฒน์โอ้โห กุมไปที่ไหล่ขวาครับ จากบอลที่ ธนากาฝากมาให้แล้วแตะยิงไกลนะครับโอ้จังหวะเอื้อมเซฟแล้ว เหมือนช่วงที่เขาทิ้งตัวเนี่ยเจ็บขึ้นมานะครับ เดี๋ยวต้องมาดูอาการของกรพัฒน์นะครับ ตอน เอื้อมแขนไปเซฟแล้ว จังหวะไหลลงครับ
สั้น โจนาธาน ยังไม่มีใครมาเอาบอลครับเลือกเปิดยาวขึ้นหน้ามา บอลตาหน้ามาถึงกฤษณนนท์ครับ ถ่ายมาทางซ้ายทัศยะ ทัศยะจี้เข้าใส่ครับโยกหลอกทศพรครับทัศยะธนากาเปิดมาถึงเอ็นจีว่าเอาจับยาวกลับตัวยิงลูกนี้เอามีตัวเคลียร์บนเส้นนะครับโอ้ได้หมุนยิงด้วยซ้ายเกียรติศักดิ์ ราชบุรีเล่นเครื่องต่อธนวัฒน์ ให้มาครับเจสซี่ ฐานะทางขวาฐานะเปิดมาจะยิงโดยเอ็นจีว่าไม่ได้เอาเก็บตกโดยธนวัฒน์ขวาเข้าซ้ายไม่ได้ยิงครับ เป็นบอลของ วิกเตอร์ เนเกบ้าวางไปด้านไกลถึงไหมถึงแต่กาจังหวะบอลไม่ดีครับอนันต์เอาละครับอนันต์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งกับเจสซี่อนันต์โยกตัดในเข้ามาล็อกอนันต์เข้าขวาทีนึงอนันต์ไหลแล้วได้แปะครับของตะวันติดบล็อก เนเกบ้า โยกมาเองได้ฟาวครับเนเกบ้า
อืมคือทางขวานะ อาจจะเติมมาช้าไปหน่อยแต่ก็ยังเรียกฟาวล์ได้นะครับเนเกบาอันนี้ดูจังหวะที่ราชบุรีได้โอกาสลุยขึ้นมานะครับจังหวะพลิกยิงของเกียรติศักดิ์นี่คือผ่านกรพัฒน์ไปแล้วแต่มีตัวยืนคุมเส้นคือวิทยานะครับที่ ถอยไปดักได้ทันนะครับโอ้โหถือว่าเป็น super save ของวิทยาเลยครับที่ ช่วยให้ลำพูนนั้นรอดพ้นจากการเสียประตูนี้นะครับ
ทัศยะ เหลือเข้าในไหมครับทัศยะธนากะกฤษณนนท์ จักรพันธ์ ให้มาครับธนวัฒน์ ลองซัดไก่บอลฉลับเอาเข้าไปเลยครับโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาจากครึ่งแรกกำลังจะจบด้วยการที่เจ้าบ้านตามหลังศูนย์หนึ่งครับกลายเป็นว่ากำลังจะจบที่ หนึ่งหนึ่ง จากขวาของธนวัฒน์นะครับ
โอ้โหและประตูนี้ทำให้การแก้เกมของราชบุรีก็จะ เรียกว่ามีความยากน้อยลงไปพอสมควรเลยนะครับโอ้ประตูนี้สำคัญเลยครับในช่วงท้าย โอ้โหเกือบจะยันอยู่นะครับสำหรับเกมรับของลำพูนแล้วมาเสียตรงนี้นี่เดี๋ยวดูครับ จากทางซ้ายที่ลำเลียงบอลเข้ามาถึงตรงกลางสนามแตะยิงร่วมสามสิบหลาได้แล้วบอลมันฉลับนะครับ โอ้กลายเป็นว่าบอลที่ฉลับวิกเตอร์ครับมันไปหนีมือกรพัฒน์และเสียบเสาเข้าไปเลยครับ โอ้ลูกนี้ต้องบอกว่าโชคร้ายครับสำหรับลำพูน คือมันฉลับแล้วกลายเป็นดีด้วยนะครับที่วิถีบอลเนี่ยมันหนีตัวของกรพัฒน์ไปด้วยครับ โอ้โหตีเสมอได้ครับ เซ็งเลยครับกรพัฒน์ แล้วน่าจะเป็น action สุดท้ายเนี่ยเป่าจบครึ่งแรกไปเลยนะครับโอ้โหที่ราชบุรีสเตเดียมครับราชบุรีกับลำพูนจบสี่สิบห้านาทีแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ
อืมตรงนี้ โอ้โหกฤษณนนท์กับ ฟาบินโย
อืมเข้าไปบวกกันนะครับ อ้าว
ถ้า
โอ
เหลือ้งเนี่ยถ้าเหลืองฟาบินโยเนี่ยจะเป็นเหลืองแดงนะครับ
ใช่ครับ อืมเหลือสิบคนครับลำพูน
ครับ แล้ว